กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับโกวิทย์สะกิดข่าว 1นะฮะสำหรับในคลิปนี้ก็มีประเด็นที่จะมาเล่าให้กับ ท่านผู้ชมได้รับฟังกัน อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะฮะก็คงจะเป็นเรื่องที่กองทัพไทยนะครับลั่นแล้วนะฮะอาจจะใช้ปฏิบัติการตอบโต้สูงสุดนะฮะถ้าหาก เขมรนะครับเปิด ศึกในครั้งนี้นะครับก็อาจจะ ถล่มกรุงพนมเปญให้สิ้นซากนะครับ เดี๋ยวก่อนที่ท่านผู้ชมนะฮะจะไป รับฟังนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามโกวิทย์สะกิดข่าว 1ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับสำหรับท่านใดที่กดให้แล้วต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเดี๋ยวเราไปดูประเด็นกันนะครับซึ่งกองทัพไทยลั่นแล้วนะฮะอาจจะใช้ ปฏิบัติการตอบโต้สูงสุดถล่มพนมเปญให้สิ้นซากนะครับ ก็ขอบอกเลยนะครับว่าในขณะนี้ทั้งไทยและกัมพูชานะครับ ต่างฝ่ายต่างเตรียมความพร้อม ที่จะเผชิญหน้ากันได้ทุกเมื่อนะฮะอยู่ที่ว่าใครจะเปิดฉากก่อนนะครับซึ่งถ้าจะรอไทยก็คงจะเป็นไปได้ยากนะฮะเพราะ ที่กองทัพไทยทำมาตลอด ก็คือปกป้องอธิปไตยนะฮะไม่ใช่เป็นการบุกรุกยึดดินแดนเหมือนที่กัมพูชาทำนะฮะ แต่ก็ต้องบอกเลยนะฮะรอบนี้กองทัพไทยนะฮะไม่เหมือนเดิมนะครับก็ น่าจะถึงเวลาที่จะต้องลุกขึ้นสู้แบบเต็มขีดความสามารถนะฮะเพื่อให้กัมพูชารู้สึกว่าไม่ควรยุ่งกับประเทศไทยนะครับ โดยล่าสุดนะฮะทางด้านคุณวัฒนานานุ่วมหรือพี่เล็กนะฮะผู้สื่อข่าวสายทหาร ก็ได้ให้สัมภาษณ์ในรายการสยามรัฐสัปดาห์วิจารณ์นะฮะ โดยในบางช่วงบางตอนนะครับพี่เล็กนะฮะก็ได้เปิดเผยข้อมูลเบื้องลับ ของนายทหารระดับสูง ที่สนใจนะครับโดยมีรายละเอียดประมาณว่า โดยหลักการทุกเหล่าทัพ ประกาศไปแล้ว ในหน้า Facebook นะฮะของแต่ละเหล่าทัพเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าพร้อมรบแล้วนะฮะถ้ามีการต่อสู้ครั้งต่อไป ก็ต้องวัดใจเขมรว่าถ้าเอาโดรนเป็นฝูงบินเข้ามาในเขตประเทศไทย ที่ไม่ใช่แนวรบ เพราะนั่นคือเป้าหมายทางทหาร แต่ถ้าเมื่อไหร่นะฮะคุณบินเข้ามาในเขตเมืองเข้ามาทิ้งระเบิดสนามบินนะครับหรือมาบินป่วนเครื่องบินเพื่อไม่ให้เครื่องบิน F-16 ขึ้นได้หรือแม้แต่ บินเข้ามาหย่อนไข่ในชุมชนในประเทศไทย นะครับทหารเขาก็ประกาศไว้เลยว่าเขาจะหย่อนไข่ลงพนมเปญหรือทิ้งไข่กลางกรุงพนมเปญเลยนะครับและที่น่าสนใจ ไม่แพ้กันนะครับนั่นคือการเคลื่อนไหวของอดีตทหารพรานชื่อดังกรกฎแก้วเกตนะครับที่ได้ออกมาเปิดเผยถึงความลับของพลตรี เนียวง อยู่กองพล 402 นะฮะว่าตอนนี้ถอดใจไม่อยากสู้รบกับประเทศไทยนะฮะแต่ก็ บอกว่าขัดใจฮุนเซนไม่ได้นะครับ เพราะว่าฮุนเซนไม่ยอมนะฮะก็เลยขัดไม่ได้ พร้อมทั้งแนะแนวทางการบุกของไทยในรอบต่อไปนะครับก็ มีรายละเอียดว่า โดยอดีตทหารพรานรายนี้นะครับก็ได้กล่าวต่ออีกว่านะฮะก่อนบุกยึดเนิน 350 และปราสาทตาควาย เพื่อลดการสูญเสียกำลังรบของเรานะฮะต้องให้เครื่องบินไปโปรยไข่ cluster bomb ลงในพื้นที่ทั้งสองแห่งปูพรมไข่ที่เขมรดักไว้ ก็จะถูกทำลายไปด้วยนะฮะวิธีนี้ก็จะลดการสูญเสียกำลังรบของเราได้นะและก็จะเข้ายึดเนิน 350 และปราสาทตาควายได้อย่างสะดวกขึ้น โดยที่เราอาจไม่ต้องใช้ F16 มาทิ้งไข่ก็ได้นะครับ แล้วก็ยังได้กล่าวต่ออีกว่านะฮะสำหรับ cluster bomb ยังสามารถยิงจากปืนใหญ่ได้ด้วย ที่ตั้งทหารเขมรในฝั่งกัมพูชาเราควรโปรย cluster bomb ให้เขมรกินนะฮะแค่นี้สมุนฮุนเซนก็ได้ไปเกิดใหม่แล้วครับนะฮะถ้ารบจริงๆชนะไม่ยากนะครับ ซึ่งอาวุธและเทคโนโลยีทางทหารของไทยนั้นนะครับก็ทันสมัยกว่าเขมรมากนะฮะถ้าเรารบจริงๆ จบไม่ยากนะฮะ ซึ่งก็ได้มีข่าวด่วนนะฮะซึ่งเป็นสายลับในกัมพูชานะครับก็ได้แจ้งมาว่านะครับว่าพลตรีเนียวงกองพลที่ 402 นะครับเริ่มถอดใจนะฮะแกไม่อยากไปรบกับไทยนะฮะ เขาก็เลยขอเกษียณตัวเองนะฮะเพราะว่ากลัวตุยนะฮะ พอรู้ว่าสู้รบกับประเทศไทยไม่ได้นะฮะแต่ ฮุนเซนนะครับก็ไม่ยอมให้ออกนะฮะ โดยฮุนเซนนะฮะก็ให้เขาอยู่ต่ออีก2ปีนะครับนั่นก็เป็นประเด็นนะครับที่นำมาหยิบยกมาเล่าให้กับท่านผู้ชมได้รับฟังกันนะครับซึ่ง กองทัพไทยเองนะครับตอนนี้ก็ ออกมาลั่นแล้วนะครับว่าจะใช้ ปฏิบัติการตอบโต้สูงสุดนะฮะถ้าหาก เขมรเปิดก่อนนะครับ ซึ่งในตอนนี้นะฮะก็ตามบริเวณชายแดนนะครับ ก็มีการปะทะกันบ้างนะครับใน ช่วงบ่ายๆของวันที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูคอมเมนต์จากชาวเน็ตกันนะครับว่าแต่ละท่านนะครับเข้ามาแสดงความคิดเห็นอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราไป ที่ท่านแรกเลยนะครับ ท่านนี้ก็คอมเมนต์ว่า เหมือนดูซีรีส์เลยนะฮะ ไม่จบสักที มีไปเรื่อยๆ เขาเบื่อกันหมดแล้วนะครับนะฮะท่านต่อมาท่านนี้ก็บอกว่า ลบกี่โมงถามก่อนนะฮะ ท่านต่อมาท่านนี้ก็บอกว่า ตอนไหนจะถึงพนมเปญนะครับ ท่านต่อมานะครับท่านนี้ก็บอกว่ารอแล้วรออีกนะฮะ ท่านต่อมานะครับท่านนี้ก็บอกว่า พูดพอได้แล้วคนเขาเบื่อนะฮะ ท่านต่อมาท่านนี้ก็บอกว่าพูดเป็นร้อยครั้งแล้วนะฮะ ท่านต่อมาท่านนี้ก็บอกว่าทหารประชาชนพร้อมสู้เราจะสู้ไปด้วยกันนะฮะ ท่านต่อมาท่านนี้ก็บอกว่า ฟังแบบนี้จนเบื่อเมื่อไหร่กี่โมงนะฮะท่านต่อมาท่านนี้ก็บอกว่าจัดได้เร็วๆก็ดีครับ ก่อนที่พวกมันจะส่งเครื่องบินรบให้เขมรมีใช้นะฮะ ท่านต่อมานะครับท่านนี้เป็นท่านสุดท้ายนะครับก็บอกว่า เอาให้ถึงพนมเปญเลยนะครับ นั่นก็เป็นคอมเมนต์จากชาวเน็ตไทยนะครับที่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะครับส่วนใหญ่ก็อยากให้ไทยรบสักทีนะฮะจะได้จบไป ไม่อยากให้คาราคาซังนะฮะทำให้เขมรมัน รู้บ้างว่านะครับว่าอย่ามายุ่งกับประเทศไทย เอาจริงๆสักทีนะฮะ ประชาชนคนไทยพร้อมสนับสนุนพร้อมเป็นกำลังใจอยู่แล้วนะฮะขืนปล่อยไว้แบบนี้นานๆนะฮะ เขมรมันจะ ตอดพื้นที่ประเทศไทยทีละเล็กทีละน้อยนะครับเพราะตอนนี้เอง ทหารเขมรโดยเฉพาะ BHQ ก็เข้ามาประชิดชายแดนแล้วนะครับก็อย่าปล่อยให้เนิ่นนานรีบจัดการให้จบดีกว่านะครับ นั่นก็เป็นคอมเมนต์จากชาวเน็ตนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังโก๋วิทย์สกิดข่าว 1นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปไว้ด้วยนะครับท่านใดที่กดให้แล้วนะครับก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง สำหรับ คลิปนี้นะฮะโก๋วิทย์สกิดข่าว 1ก็ต้องขอตัวไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีความสุข โชคดีร่ำรวยกันทุกท่านนะฮะ ไว้พบกันใหม่นะครับสำหรับในคลิปนี้ ก็ต้องขอตัวไปก่อน ก็สวัสดีนะครับ